ครับจาก assignment แรกนะครับ ก็จะเป็นการออกแบบ delay ทั้งหมด สอง millisec ใน clock สิบหก เมกะเฮิรตซ์ใช้บอร์ด Mega สามสองแปด พี นะครับ ในหนึ่ง cycle นะครับ เราจะหาว่าใช้ทั้งหมดกี่ sec นะครับ ใน สิบหก เมกะเฮิรตซ์นะครับ ก็จะได้คำนวณจากสูตรแล้วนะครับ ก็จะได้ทั้งหมด หกสิบสองจุดห้า nanosec นะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการทำคำนวณในโปรแกรม เอ วี อาร์ นะครับ ที่ใช้หน่วยเป็น microsec นะครับ ก็จะทำการแปลงหน่วยจาก หกสิบสองจุดห้า เป็น ศูนย์จุดศูนย์หกสองห้า microsec แทนครับ แล้วก็ได้คำนวณหา cycle นะครับ ในหนึ่งในสอง millisec เนี่ย ก็จะใช้ใช้ทั้งหมด สามหมื่นสองพัน cycle นะครับ มาดูกันที่โปรแกรมนะครับ ตัวโปรแกรมนะครับ ก็จะมีการวน loop นะครับ ให้ครบทั้งหมด สามหมื่นสองพัน cycle นะครับ มาดูผลลัพธ์ที่ได้กันครับ นี่นะครับ จากผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่า ค่า Cycle Counter นะครับ มีค่าใกล้เคียงกับ สองหมื่น สามหมื่นสองพันสองร้อย แล้วนะครับ ค่าที่พวกเราได้นะครับ ก็จะเป็นค่า สามหมื่นสองพันสิบเจ็ด นะครับ ส่วนค่า Stopwatch ที่ควรจะเป็น สองพัน microsec นะครับ เราก็จะได้ค่า สองพันหนึ่งจุดศูนย์หก microsec แทนครับ ขอบคุณครับ
ครับในส่วนของ assignment สอง นะครับ assignment นี้นะครับ เราจะทำการสร้างรูปคลื่นนะครับ แบบ square wave นะครับ ที่ สอง กิโลเฮิรตซ์นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูที่โค้ดเลยก็ได้ครับ ก็คือในส่วนนี้นะครับ เราก็จะทำเหมือนข้อเมื่อกี้นะครับ ก็คือทำการหาว่าในหนึ่งลูกคลื่นเนี่ยจะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ โดยใช้สูตรเอ่อ p เท่ากับหนึ่งส่วน f นะครับ ซึ่งในข้อนี้นะครับจะได้ที่ ศูนย์จุดห้า millisecond นะครับ แต่ว่าคราวนี้นะครับ ด้วยความที่มันเป็น sine เป็น square wave เนี่ยนะครับ เราจะต้องแบ่งครึ่ง ศูนย์จุดห้า อีกนะครับ เพื่อที่ว่าให้มัน high กับ low นะครับ ติดกับดับนะครับ ก็เลยเราจะเขียน delay แค่ ยี่สิบห้า millisecond นะครับ ก็คือส่วนตรงนี้นะครับ ซึ่งในตัวโค้ดนะครับ เราใช้โค้ดจากเอ่อตัวไฟกระพริบครั้งที่แล้วนะครับ ก็คือมีการกำหนดค่านะครับของเอ่อ output นะครับ ให้เป็น high แล้วก็ให้เป็น low นะครับ สลับค่ากันนะครับ แล้วก็มีส่วนนี้นะครับ เราจะ complement ค่าก็คือกลับค่าไปกลับค่ามานะครับ แล้วก็เรียกใช้ฟังก์ชัน myDelay ครับ ซึ่ง myDelay เนี่ยนะครับ จะเป็นโค้ดที่เราเขียนในเอ่อ assignment ก่อนหน้านี้นะครับ ที่เป็นสอง millisecond ครับ แต่ว่าจากที่ได้บอกนะครับว่าโค้ดนี้เนี่ยนะครับ เราจะเขียนแค่ว่า ศูนย์จุดสองห้า millisecond ครับ เพราะว่าเป็นตัว square wave ครับ ก็ต่อมาก็จะดูที่ Proteus นะครับ ใน Proteus นะครับ เราก็จะเปลี่ยนจาก lab เอ่อที่เป็นไฟกระพริบนะครับ เปลี่ยนจาก แอล อี ดี นะครับ เป็นตัว oscilloscope นะครับ แล้วเราก็จะ gen ค่าออกมานะครับ คราวนี้ก็จะมี สอง ค่านะครับ ตัวเส้นสีเหลืองเนี่ยคือค่าที่ได้จากโค้ดเรานะครับ ส่วนเส้นสีน้ำเงินเนี่ยเป็นค่าที่ได้จาก pulse ที่เราสร้างไว้ที่ สอง กิโลเฮิรตซ์นะครับ อันนี้เราทำมาเพื่อเปรียบเทียบนะครับ ก็จะเห็นว่าค่าของเราเนี่ยครับ มีค่าที่ค่อนข้างผิดพลาดมากนะครับ ถ้าเทียบกับตัว pulse แล้วนะครับ ซึ่งสาเหตุเราคิดว่าน่าจะเกิดจากการที่เรา crack โปรแกรมมาไม่ดี แล้วก็เราตัวโปรแกรมอาจจะมีข้อผิดพลาดบางอย่างนะครับทำให้ค่ามีค่าความคลาดเคลื่อนครับ ขอบคุณครับ